บรรยากาศตอนเช้าๆที่หน้าโรงแรมที่พักที่ฮานอยนะครับ เวียดนามเหนือ ถนนก็ยังไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ถนนยังว่าง ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงแรมที่เราพักคือ A25 Hotel นะครับ A25 Hotel นี่ครับอยู่นี่ ก็ให้ชมบรรยากาศที่ฮานอย นี่คือบรรยากาศของการสัญจรไปมาที่ฮานอยนะครับ ก็จะได้ยินเสียงแตรมอเตอร์ไซค์เป็นระยะระยะเนี่ยถ้าอ๋อเห็นมี Grab ด้วยมี Grab ด้วย นี่คือบรรยากาศการสัญจรไปมาที่ฮานอยนะครับ บรรยากาศตรงหน้าโรงแรมที่พักนะครับ โรงแรม 25 โรงแรม 25 Hotel A25 Hotel นี่คือถนนหน้าโรงแรมแล้วก็จะมองไปข้างหน้าก็จะมีถนนยกระดับ 7 โมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้รถยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ ก็จะมีสัญจรไปมาประปรายนี่คือบรรยากาศตอนเช้าๆที่เมืองหลวงของเวียดนามคือฮานอย ก็ยังมีสาวเวียดนามปั่นจักรยานอยู่นะครับ ก็ยังมีบ้างให้เห็น เส้นนี้อาจจะไม่หนาแน่นอาจจะไม่ใช่เส้นหลัก เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงสี่แยกใหญ่จะเป็นยังไง เดินมาตรงนี้ เดินมาจุดนี้คล้ายๆกับจะเป็นตรงวงเวียนยกระดับ แล้วก็เดินมานิดหนึ่งก็จะมีร้านอาหารเช้านะครับ นี่คือร้านอาหารเช้า โอ้โห มีปาท่องโก๋ตัวยาวเลยปาท่องโก๋โอ้ตรงนี้เป็นร้านอาหารเช้าเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอยู่ใต้สะพานยกระดับ ก็จะบรรยากาศก็จะคล้ายๆในกรุงเทพนะครับ นี่คือตอนเช้าๆที่ฮานอย บรรยากาศตอนเช้าๆประมาณ7 โมงเศษๆนิดหนึ่งที่ตรงสี่แยกใกล้ๆกับโรงแรมที่พักนะครับ โรงแรม A25 Hotel ที่เมืองฮานอยเมืองหลวงของเวียดนาม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนอยู่ ข้างล่างถนนยกระดับอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นวงเวียนสี่แยกอยู่จุดนี้ บรรยากาศก็จะคล้ายๆที่อยู่ กรุงเทพหรืออยู่เมืองใหญ่ๆในประเทศไทย แต่ตรงนี้จะได้ยินเสียงแตรรถมอเตอร์ไซค์เยอะหน่อยนะครับ เขาจะให้สัญญาณ เป็นเสียงแตรนะครับที่นี่ ด้านซ้ายด้านขวาผมก็จะเป็นคล้ายๆร้าน เฝอร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านอาหารเช้าอะไรทำนองนี้ ในซอยก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับ ในซอยก็จะมี เป็นระยะระยะ นี่คือบรรยากาศที่ ฮานอยนะครับ แถวข้างหลังผมก็จะเป็นร้านอาหารเช้า นะครับ ซึ่งเริ่มที่จะมีผู้คนมานั่งทานอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวหรือน่าจะเป็นเฝอหรือข้าวต้มบ้านเรา แล้วก็จะมีปาท่องโก๋ชิ้นใหญ่ ๆ นะครับ ปาท่องโก๋ชิ้นใหญ่ๆ